สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดกะมีแนวทางฮานอยหรือว่าหุ่นของคุณพ่อลึกลับมาฝาก เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ท่านใดเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้เมืองนะคะสำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ่นของคุณพ่อลึกลับวันที่สิบเจ็ดเดือนมีนาคมพศหกห้านะคะ จะได้ตัวใดก็ร่วมมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า อุ๊ย นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทางของคุณพ่อลึกลับนะคะ วันที่สิบเจ็ดนะคะ เลขวิ่งก็จะมีห้ากับแปดนะคะ เลข สามโตวก็จะมีห้าเจ็ดศูนย์สองเก้าสามหนึ่งแปดสี่นะคะสองโตวก็จะมีห้าสองห้าศูนย์ห้าเจ็ด แปดสี่แปดเก้าแปดศูนย์นะคะสำหรับโตเน้นก็จะมี ห้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์แปดสี่ แปดศูนย์นะคะ เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเมืองนะคะ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แอดก็มาให้เป็นแค่แนวทางนะคะ แอดก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะออกหรือบ่ออกนะคะ เอฟ ซี ก็ลองไปพิจารณามือนะคะสำหรับ แนวทางของคุณพ่อลึกลับนะคะ นะคะแอดก็ได้เอามาฝากกับ เอฟ ซี นะคะแอดก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กันเนาะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะแอดก็ได้เอามาฝากกับ เอฟ ซี นะคะสำหรับ แนวทางของคุณพ่อลึกลับนะคะถ้าแอดว่าผิด แอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ แอดก็ได้เอามาฝากกับ เอฟ ซี นะคะสำหรับ ของคุณพ่อลึกลับนะคะ มี เอฟ ซี ท่านใดหมานบ่น้อค่ะสำหรับเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้ของปูญาดอนถาดกับเขานะคะ ของน้องน้ำทิพย์กับ เขาเนาะค่ะ พอดีของปูญาดอนถาดตรงๆเลยเนาะค่ะของน้องน้ำทิพย์กับตัดตัดหน้าตัดหลังกะ ถืกเนาะค่ะสำหรับของน้องน้ำทิพย์นะคะ ยายแอดก็จะได้ไปตามแนวทางให้อีกนะคะสำหรับของน้องน้ำทิพย์ก็ของปูญาดอนถาดเนาะค่ะของปูญาดอนถาดนี่ไปเที่ยวใดบ่เคยผิดหวังนะคะ นะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาคลิปนี้นะคะแอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป หาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะท่านแอดบ่ผิดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ นะคะแอดก็ได้เอามาฝากกับ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ